สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับผม กับแอดตี๋นำโชคพารวยนะครับผม วันนี้ก็จะพามารับชมแนวทาง หวยฮานอยสูตรเม็ดเดียวรูด งวดประจำวันที่ 9 มิถุนายน 2565 นะครับผม ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ก็ฟังคำเตือนนะครับผมจากทางช่อง คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง นำเสนอแนวทางเพื่อความบันเทิง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับผม สำหรับแนวทางเมื่อวานนะครับผม แอดมินให้รูดอยู่ที่ 1 นะครับผมหลุดไปนะครับผม ก็ต้องขอโทษ FC พี่น้องนะครับผม ตัวเลขแนวทางนะครับผมมีเข้าบ้างหลุดบ้างนะครับผมเป็นเรื่องปกตินะครับผม ก็ไปต่อเลยนะครับผมสำหรับวันที่ 9 นะครับผม สำหรับวันที่ 9 นะครับผมแอดมินให้รูดอยู่ที่ 7 นะครับผม สำหรับ 7 นะครับผมก็จะมี 70 71 72 73 74 75 76 77 78 และก็ 79 นะครับผม สำหรับตัวที่แอดมินชอบเป็นการส่วนตัวนะครับผมก็จะมี 71 72 73 74 75 และก็ 76 นะครับผม ถ้า FC พี่น้องชอบก็ตามนะครับผม ถ้าไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะครับผม แอดมินก็เอามานำเสนอเพื่อเป็นแนวทาง เพื่อเป็นตัวเลือก ให้กับ FC พี่น้องนะครับผมเอาไว้พิจารณานะครับผม ถ้าไม่ชอบตามที่แอดมินเจาะให้นะครับผมก็สามารถจับคู่เองได้นะครับผม ความชอบก็ต่างกันนะครับผม สำหรับชุด 3 ตัวนะครับผมแอดมินก็ให้อยู่ที่ 273 874 971 และก็ 676 นะครับผม FC พี่น้องที่เข้ามาแล้วนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมกด love กดไลค์นะครับผมกดติดตาม ให้กับแอดตี๋นำโชคพารวยด้วยนะครับผมเพื่อจะได้เป็นกำลังใจ ในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอให้ FC พี่น้องมีแต่ความโชคดีเฮงๆปังๆนะครับผม ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ